กอนที่จะบยบายกันไปปากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะพี่จอมมที่มาตูโรแพนนิวทังเคมให้มือนซึบุทักทอมด้น่าสุดใใช่ไหมคะใช่ค่ะอ๋อจริงขอบคุณที่มาที่นี่เรียวคาเรีวที่ปโต้ดังๆเรีวก็เลนฮวงว่าทุกคนหนเปียเวแบบนี้เ้ แต่จริงๆพวกประทับใจทุกคนอยู่ทัวรอีกาแบบนี้ค่ะเราต้องอยากเปียกด้วยออนอี่จองค่ะปากอะไรถึงแปนแฟนไหนคะอยากเ่ยเขาอยากเปลี่ยนด้วยเ,เปลี่ยนก็มาค่ะจริงๆลุกซ์โอใจอุนนมากค่ะคุกคุนที่มาเร็วโ เวลาเซเป็นนี้อริงจริงคุ้มมากค่ะัวะบคะวันนี้นะคะทั้งคันลันแล้วก็พี่จองนะคะเป็นห่วงแฟนๆเนาะเพราะฝนตกนะคะเดี๋ยวเราปิดกิจกรรมบนเวทีแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยที่สุดนะคะขอเียงประมือให้กับพี่จองและคาร์ลันค่ะและขอเสียงปีกันให้กับแฟนๆทุกท่านที่มา ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะและเจอกันใหม่งานหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่น